กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะวันนี้ก็มีเกมใหม่มาแนะนำนะเป็น Battle Land นะซึ่งเป็นการจัด monster ต่อสู้นะผสม MMORPG ด้วยนะครับผมก็สามารถรับ quest ได้จากตรงนี้นะฮะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ ทดลองใช้เกิดก่อนเปิดจริงนะแต่ว่า เขาก็ให้ login นะ login ด้วยเฟซนะ หรือ login ด้วยอะไรก็ได้เนาะ ถ้าเล่นเกสรู้สึกว่าผมเล่นแล้วมันเข้าไม่ได้นะไม่รู้ว่าบางคนเป็นหรือเปล่านะผมก็เลย login เขาบอกว่าถ้า login เนี่ย ถ้าไม่ login แบบด้วยFacebook อาจข้อมูลอาจจะหายเนาะ ผมไม่รู้ว่าถ้าเปิดใช้จริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะมันจะหายไหมข้อมูล ก็พยายามเล่นเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในร่วมการทดสอบอะไรเงี้ยเนาะแต่เขาก็ให้เปิดเล่นแบบยาวเลยนะผมนะยาวนะยาวแบบ ยาวไม่มีกำหนดนะ ก่อนจะเปิดจริงถ้าเปิดจริงผมก็จะ stream ในเกมนี้ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วสนุกดีนะ นี่ก็รับ quest ส่ง quest ครับตามปกตินะเดี๋ยวก็ไปดู gameplay กันนะผมเนาะ gameplay กันมาที่คำว่าผจญภัยขวามือนะผม ผมถึงด่านนี้แล้วนะฮะ ตัว gameplay มันน่าสนใจมันเป็นแนว turn-based นะฮะ นี่ผมก็ เปลี่ยนทีมตรงนี้หน้าต่อสู้ก็ได้เนาะแต่ว่าผมไม่เปลี่ยนนะฮะ ก็ลองใช้ทีมนี้เหมือนเดิมแหละนะผมนะ ถึงด่าน3แล้วนะครับผม ก็ระบบมันก็น่าสนใจนะแล้วก็ คิดถึงบรรยากาศสมัยโปเกมอนเลยนะผมนะ นี่เราใช้ skill ได้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูว่าการอัพ skill เป็นยังไงถึงจะใช้ได้แบบไหนนะฮะ แต่ถ้าใครเล่นแรกมันก็จะสอนนั่นแหละผมเนาะ ไอตัวเป็ดตัวนี้ดีมากนะ และตัวที่แถมมาตอนแรกนะฮะตัวนี้โคตรดีเลยตัวไฟนะผม นี่ครับผม บทต่อสู้มีอัตโนมัติด้วยนะมี อันนี้คือยังไม่เปิดเนาะ จะมีความสัมพันธ์ตัวละครด้วยนะฮะ ใช้ตัวละครไหนร่วมกันบ่อยๆจะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันจะมีความสัมพันธ์กันนะผมเนาะ แต่เกมนี้ผมบอกเลยว่าเพชรแจกน้อยไปหน่อยนะฮะ แจกน้อยมากนะผม เราจะกลับก็ได้หรือว่าเล่นต่อก็ได้นะฮะ อันนี้คือระบบ gameplay คร่าวๆที่ผมให้ดูเนาะ นี่แล้วก็ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็ วิ่ง quest นะฮะหา quest วิ่ง quest เสร็จสิ้นแล้วนะผม จะได้เงินมานะสำคัญมากเงิน เกมนี้นะใครจะเล่นก็ จะอัพตัวไหนก็ เป็นตัวไปนะฮะเพราะเงินมันใช้พอสมควรเลยแหละนะฮะ อันนี้เสร็จสิ้นแล้วนะฮะ ไปส่งภารกิจ ตอนแรกเมืองมันจะเล็กๆตอนนี้ก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะผม เสร็จสิ้นนะฮะก็ส่ง quest ได้หมดเลยนะ เนี่ยฮะ จะได้ของรางวัลได้เงินมาเนาะ ตอนนี้ quest ต่อไปมันรับได้หมดนะ อันนี้เปิดการต่อสู้ผ่านการต่อสู้เพื่อแสดงพลังที่แท้จริงนะนี่ก็เหมือนจะเป็น ต่อสู้ ระบบท้าทายนะฮะ ลองดูนะฮะ คือภาพมันดูดีอ่ะ อันนี้จะเป็นระบบท้าทายนะผม ท้าทายแบบว่ากับคนอื่นเนาะ ไม่รู้เป็นบอทหรือเปล่านะฮะ แต่ว่ามีคนเล่นเยอะนะสังเกตตัวละครที่วิ่งไปวิ่งมานะผม เนี่ยตัวเป็ดผมว่าเจ๋งว่ะไอตัวที่แถมมาก็เก่งนะเนี่ย มันจะมีโจมตีหมู่ด้วยนะฮะ แสดงว่าเป็นคนนะฮะเพราะมีตัวดักแด้เหมือนกันกับผมเลย เกมนี้ความสัมพันธ์นะฮะถ้าไม่อัพความสัมพันธ์ มันจะค่าความสนิทของตัวละคร มันจะไม่เปิดล็อก skill เนาะ อันนี้เป็นคนนะฮะ ไอตัวดักแด้เหมือนผมเลย เกรดมานาขึ้นช้านะผม นี่ทำให้ตายนะเกรดมานาไม่ขึ้นช้า สร้างลูกกำแพงนะผม อันนี้คือตู้มเดียวหายผม โป๊ะ นี่หายว่ะ อันนี้เป่าไฟนะฮะ มันอยู่ที่การ up skill ด้วยนะ up skill แล้วก็ up skill ด้วยการใช้เงินนะฮะ ปืดนะฮะเรียบร้อย แล้วไม่ต้องต่อไปก็ได้เนาะ ว่าผมมาแนะนำคร่าวๆนะฮะ เดี๋ยวไปดูการ up skill นะฮะผมก็จะเปลี่ยนตัวละครอยู่มาที่โปเกมอนตรงนี้นะผม ผมได้ตัวนี้มานะฮะพืชพิษนะฮะก็อยากจะ up การ up ก็คือต้อง up ค่าความสนิทตรงนี้ก่อนนะ skill มันถึงจะเปิดนะผม แล้วก็แจกของไปนะ เห็นไหม พลังรบก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ แล้วก็ skill ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะ นี่ skill ใหม่เพิ่มมาคือใช้เมล็ดพันธุ์ที่มีเปลือกแข็งยิงเพื่อสร้างความเสียหายธาตุพืชใน ATK เนาะ แบบกลุ่มนะฮะ อาวุธยังใส่ไม่ได้ต้องเลเวล14 ขึ้นไปนะ นี่ฮะ แต่เนี้ยเราจะ up skill ใช่ไหมครับผม เราต้องใช้เงินนะฮะ เอ้ยเดี๋ยว up level ก่อนนะผม up level ก่อน อ้าวไม่มีเหรอ นี่ฮะ การพัฒนาของตัวละครจะไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ก็เป็นเนี่ย <laughs> จะอัพได้นะแต่อันนี้ยังต้องหาของเสร็จก่อนเนาะ skill อันนี้ทำไมอัพไม่ได้วะ ปกติมันต้องอัพได้ดิ นี่ไงอัพเลเวลอยู่ตรงนี้ฮะ ขออภัยมองไม่เห็น <laughs> ลืมแล้วลืม อัพเลเวลเป็นเลเวล10ไปเลยนะครับผม15นะครับผม ตัวไหนที่เราใช้บ่อยๆอัพไปเลยนะครับผมให้เป็นเลเวล15อะไรเงี้ยเนาะ ให้มันสูงสุดเท่า ID เรานั่นแหละนะ ตอนนี้ ก็ไปอัพเลเวล skill ได้แล้วตอนนี้ นี่บวกเข้าไปนะฮะ เนี่ยเงินจะหมดแล้วนะใช้เยอะมากนะครับผม เอาไปชุดสักครู่สักนิดสักหน่อยก็พอนะเดี๋ยวเงินมันจะหมดนะครับผม ลองมาดูกันว่า มันจะแรงแค่ไหนตัวใหม่นะผม มาที่ผจญภัยเลยนะผม มาที่ด่านนะฮะ ถึงที่4แล้วภารกิจนะฮะ ซึ่งเป็นเกมที่ถือว่าดีนะ ถ้าเปิดตัวจริงๆก็จะเล่นแบบ stream เลยนะเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะฮะ แต่อันนี้ก็เล่นได้เรื่อยๆนะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เอ้าลืมเปลี่ยนตัวละครนะผมเขาไม่ได้แบบว่า <coughs> มีกำหนดเวลานะฮะ ก็เหมือนเราแบบว่ามาช่วยพัฒนาเกมเขาอะนะครับผมนะก็ ลองเล่นลองใช้ skill ลองทำนั่นทำนี่ดูนะถ้าถูกใจก็เล่นไปเรื่อยๆนะผมจนกว่าเขาจะเปิดตัวจริงนะผมนะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาให้ login ไว้เนี่ยเพื่อเวลาเขาเปิดจริงอะข้อมูลมันจะลบหรือเปล่านะแต่เขาไม่ได้เขียนบอกว่ามันจะลบข้อมูลนะครับผม ก็ต้องดูกันอีกทีนะผมเนาะ โอ้โห <laughs> สตันว่ะตัวนี้นะผม เดี๋ยวไป <laughs> ลืมเปลี่ยนตัวละครนะยังเป็นหนอนน้อยอยู่เลย ตอนแรกเป็นหนอนนะตอนนี้อัพมาเป็น ดักแด้เนาะเหมือนอีโวนะผมเหมือนอีโวมาแล้วก็เป็นดักแด้นะผม มังกรพ่นนะผมเรียบร้อย เฮ้ยไม่ตายว่ะ เฮ้ย ครั้งแรกเลยที่มังกรผมตายเอ้ย มังกรไฟผมตายว่ะ แสดงว่าด่านมันเริ่มยากขึ้นเนาะ ตูม ไม่ตายครับผม ดูเกจมานาสีส้มๆเนาะถ้าจะใช้ถ้าไม่ตายได้มันจะขึ้นมาอย่างนี้เนาะ เนี่ยได้เพชรทีละ10เพชรเอง แต่ผม <coughs> กลับไปนี่ก่อนนะ กลับไปเปลี่ยนทีมก่อนนะผม ตะกี้มันอาจจะเปลี่ยนทีมได้อยู่นะผม เปลี่ยนทีมหน้าห้องนั้นได้อยู่แต่ว่า ใครจะเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้กดตรงทีมนะแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ออกนะ นี่ ไปลองตัวใหม่กันดูดีกว่านะผม นี่มาด่านที่5แล้วเนาะ gameplay ก็เป็นแบบนี้นะครับคร่าวๆแบบนี้เลยนะฮะ ส่งภารกิจนะฮะเหมือน MMORPG แต่ว่า มีเวลาต่อสู้เป็น turn-based นะครับผมเนาะ ซัดไปก่อนนะครับผม ตรงนี้ เถาวันน้อยเฮ้ยทำไมตีแรงจังเลยอ่ะเถาวันเป็นพันเลยอ่ะ พันอันนี้1,700เนาะอันนี้100เองเบาๆนะดู skill ธรรมดานะ900นะผม คิดถูกแล้วที่เปลี่ยนแทนนอนนะ <laughs> เอานะผ่านด่านอีกแล้วนะฮะ แล้วก็ ต่อไปเลยนะฮะด่านที่6นะผม ถ้าเล่นผ่านด่านจน ครบหมดเลยจนถึงบอสใหญ่แล้วก็มันจะได้ของรางวัลเยอะนะผมนะ เนี่ย โจมตีไม่ค่อยเข้าอ่ะ ต้องไป up level นะ skill ของไอตัวมังกรนะที่มันแจกตอนแรก เนี่ยดูนะ <laughs> เบาๆนะผม ไอตัวนี้โคตรแรงนะผมเนี่ยปาดนะผม100 กว่า มันมีการแพ้ชนะท่าด้วยนะ auto กดได้ตรงนี้นะผมนะ ใครมีเวลาแล้วก็ใช้ auto ไปได้นะผมนะ นี่นะผม ก็เป็นเกมใหม่ที่แนะนำวันนี้เลยนะฮะน่าเล่นมากๆนะครับผม ไปต่อนะผม มีกี่ด่านมี10ด่านนะเอาให้ได้ถึงด่านที่10เลยนะผมนะ ก็ยังไงก็ฝากช่อง mtogame เลยนะก็จะมีเกมไหนเกมใหม่เกม closed beta open beta เกมไหนก็ จะมาเล่นให้ดูทำเป็นคลิปให้ดูด้วยนะฮะ ถ้าเกมไหนโดนใจแบบเกมนี้ รอให้มันเปิดจริงๆนะผมก็จะ stream ยาวๆนะแต่ตอนนี้มันก็เล่นได้ยาวๆนะผม คนก็เล่นเต็มเลยนะผมเห็นตัวละครวิ่งไปวิ่งมาอยู่นะ อันนี้ทดลองใช้ก่อนเปิดจริงนะผมนะ ก็ไม่มีกำหนดว่า เขาจะ กี่วันอะไรเงี้ยก็ให้ทดลองใช้เรื่อยๆนะผมจนกว่าเขาจะเปิดจริงอะนะ ผมก็เลย login ไว้นะเพราะว่า ไม่แน่อาจจะ เขาอาจจะไม่ลบข้อมูลนะผมนะ เพราะมันมีแบบว่าซื้อนู่นซื้อนี่จริงด้วยนะฮะเติมพงเติมแพ็คอะไรเงี้ยนะฮะ แต่อย่าเพิ่งเติมเลยนะครับดีกว่านะเล่นแบบฟรีๆไปก่อนเนาะ นี่ลองทดลองระบบไปก่อนนะฮะ มันจะมีเปิดกระชานะแต่ต้องใช้เพชรเยอะมากนะผม เดี๋ยวผม มีอยู่นิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวจะไปเปิดดูด้วยว่าจะได้ตัวอะไรบ้างนะผม แต่ถ้าเก็บได้10แพ็คนะฮะจะดีกว่าผมว่านะตัวละครน่าใช้มาก ตัวนี้ยังไม่ได้มีโอกาสใช้ท่าไม้ตายที่2เลย เอาน่าจะได้ใช้นะผม ต้องไปหาตัวฮิวมาเกมนี้นะผม โอ้มังกรน้อยไปก่อนก็เลย โบ๊ะเนี่ย ได้ใช้แล้วครับผม ยิงเป็นชุดนะ skill หมู่ เอ้ยตัวนี้ดีนะครับผม มันจะแถมมาให้นะ ผมได้จากตัวที่มันแถมจากด่านผ่านด่านแรกเนาะ อัพแค่ skill ยังไม่เต็มเลย รู้สึกว่ามันแรงนะ มังกรเลยดูเบาไปเลยนะผม ก็ตัวละครน่ารักสดใสดีนะครับผมก็ ยิ่งเล่นยิ่งรู้สึกว่า มันติดนะครับผม นี่ก็ไม่ได้ยากเลยเนาะ อัพส skill เดี๋ยวจะมีอัพแบบ อีโวตัวละครได้ด้วยเนี่ย จะแบบแปลงร่างไปเรื่อยๆอ่ะอย่างไอตัวแรกมันเป็นหนอนใช่ไหมหนอนก็เป็นดักแด้ดักแด้ก็จะ ผมดูแล้วมันจะเป็นผีเสื้อต่ออะไรเงี้ย ใช้ทำไม่ตาย โจมตีหลายชุดนะฮะดูดิ ชุดละพันกว่านะฮะเรียบร้อย ไปถึงด่านนี่แล้วผมด่าน10บอสเนี่ยฮะเลเวล12เนาะสู้ได้อยู่ครับผม เนี่ยตัวนกฟีนิกซ์ก็เท่ดีนะ อยากได้อยู่ ไอเนี้ยมีชุดแฟชั่นเปลี่ยนด้วยนะ ว่าเป็นตัวไหน เลือกตัวไหนได้นะนอกจากจะเป็นตัวเนี่ยที่ปล่อย monster ออกมานะ มีเลือกหลายชุดหลายตัวละครด้วยนะ เขา one shot นะฮะ เปล่า โดนครั้งแรกก็เรียบร้อยซะแล้วนะครับผม ดอกเดียวหายเลย หรือว่าผมยังไม่ได้อัพมังกรมา โอ้โห บอสเป็นเหมือนจระเข้เลยครับผม ตบด้วยค้อนนะครับผม มึนงงสิครับรออะไร เฮ้ย โอ้โหไม่โคตรแรงตัวนี้นะผมนะ เป็ดยิง ไม่ตายว่ะ โอ้มีลำแสงปีศาจลดเดฟแล้วด้วยนะผม เนี่ยสถานะที่เราโดนมาก็ดูกดตรงนี้ดูได้เนาะเนี่ย กดดูไม่ได้นะฮะก็ดูแล้วว่าเป็นไอคอนตรงนี้นะ ว่าเรา buff อะไรเรา โดนอะไรอยู่ตอนนี้นะอันนี้ก็โดนลบ def นะฮะ แต่เนี้ยพอผ่านแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะรับอันเนี้ยนะครับผม นี่ ผ่าน3ดาวหมดใช่ไหม กดไปที่หน้าผจญภัยครับผม แล้วเนี่ย เราจะรับของตรงนี้ครับผม นี่เราได้ตัว monster ไฟฟ้าตัวนี้มาด้วยฮะเหมือนตอนแรกอะด่านแรกที่ผมผ่านอะ นี่ฮะ นี่คือการ evo เนาะจากอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะผมเนาะ นี่ฮะ ก็อ่าน skill ดูได้นะ skill ใช้อะไรนะผมเนี่ย อันนี้โจมตีแบบกลุ่มด้วยทำให้เป็นอัมพาตด้วยนะ มีโอกาสท่านศัตรูเป็นอัมพาต 30% นะผม ภาษาไทยก็แปลได้ดีอยู่นะ โอ้มีการเป็นอัมพาต 45% นะ เฮ้ยน่าสนใจตัวนี้นะผม เดี๋ยวลองมาใช้ดิ อย่าลืมกดตรงนี้อีกนะลูกบิดนะจะได้ของอีกนะ ฮะก็คร่าวๆแบบนี้เนาะ จะเล่นแบบเทพก็ได้นะผม แต่ว่าเล่นแบบธรรมดาก่อนดีกว่าเนาะ แต่เนี้ยผ่านแล้วมันจะเขียนว่า max เนี่ยเก็บของเรียบร้อยแล้วมันจะเขียนว่า max แล้วก็ ไปเปิดกระชาดีกว่านะผมนะ อย่าลืมนะกดบวกเอาความสำเร็จด้วยนะเนี่ย รับ เล่นไปเรื่อยๆเลเวลยิ่งเปิดปุ๊บเดี๋ยวมันจะให้ เปิดนู่นเปิดนี่เปิดนั่นนะครับผมระบบต่างๆจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะ เลื่อนไปเรื่อยๆนะความสำเร็จ ดูเรื่อยๆนะอาจจะมี ลืมหลงเหลือรับนี่ แต่เกมนี้บอกเลยแจกเพชรน้อยมากนะ อันนี้ฟักไข่ฟรีนะผม นี่ฟรีนะ มีเก็บเศษตัวละครด้วยนะเก็บเศษตัวละครนะอย่าลืมมีใส่อาวุธด้วยนะไม่ได้ใส่เลย เนี่ยถ้าจะ หมุนไข่ระดับสูงให้ตรงนี้นะฮะใช้ 2,488 ดูดิ แล้วเก็บเพชรดูดิฮะได้แค่นี้เองนะฮะ ถ้าได้ monster มาตัวดีๆหน่อยก็จะแจ่มเลยนะ โอ้โหน่ารักเชียวครับหมีแพนด้านะผม เฮ้ยตัวนี้แม่งโอเคอยู่ สามารถโจมตีศัตรูที่บินอยู่ และศัตรูธาตุภูมินะฮะ เอ้ยโจมตีเดี่ยว100 กว่า สร้างความเสียหายธาตุ ทั่วไปนะฮะ แบบเดี่ยวพลังโจมตี <laughs> อันนี้แบบเดี่ยวนะผม แต่ว่าอันเนี้ย เพิ่ม ATK ของตัวเองได้เนาะ มี passive ด้วยนะ <laughs> แพนด้านะครับผม เดี๋ยวลองสักหน่อยนะครับผม ไปที่โปเกมอน แพนด้าสู้ไฟฟ้ายังไม่ได้เลยเนี่ย ลองดูนะฮะ เอานี้ดีกว่า อัพเวลนะครับผม สุดแล้ว เอาลง2ตัวเลย ค่าความสนิทนะครับผม เอาจนกว่าจะเปิด skill นะเนี่ย skill นะสร้างความเสียหายต่อธาตุ โจมตีศัตรูที่บินอยู่ได้นะครับผม <coughs> ตัวนี้ด้วยนะฮะ ยังฮะต้องเอาจนให้เปิดนะเปิด นี่ฮะเรียน skill มาใหม่นะผมปั๊บ skill ก็ up สักนิดๆหน่อยๆพอนะครับผม สัก10พอนะ แพนด้าด้วย อ่ะ ไปลองดูนะครับว่าตัวละครเป็นยังไงนะผม ไปลุกอันนี้เลยด่านใหม่เลย ก่อนเข้าเช็คทีมตรงนี้ได้เนาะเปลี่ยนได้เลยครับผม นี่เข้าดีกว่า ลุย ถ้าเปิดได้เก็บเพชรเปิดได้สัก10แพ็คก็ดีครับผมใช้ไปก่อนนะใช้ตัวแรกๆไปก่อน เปิดได้สัก10แพ็ค โอ้โห ช็อตบอกว่ามีผลดีมากนะผม แพนด้าผม <laughs> เบลเชีย ผลดีมากครับตัวช็อตโอ้ damage สีฟ้าเลยนะ อยากดูท่าไม่ตายมากกว่า อีกรอบหนึ่งน่าจะได้นะผม เฮ้ยแพนด้ามีโล่ครับผม มีโล่ barrier ป้องกันตัวเองนี่หว่า นี่ฮะทำไม่ตาย ปืด ช็อตแบบเบาบางมากครับผม โอ้โห มังกรแรงว่ะ นี่มีต้านทานนะผม อยากดูท่าไม่ตายแพนด้าว่ะ แพนด้า speed ขึ้นช้ามากนะผม เอ้ยตัวนี้แรงว่ะ ตัวไฟฟ้าแรงครับผม ส่วนแพนด้าก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะผม ก็เป็นระบบคร่าวๆนะเกมนี้ก็มาให้ดูระบบต่อสู้แล้วก็การอัปเดตตัวละครนะครับผมเนาะ มันเป็นภาษาไทยแล้วไม่ยากครับผมไปลองหัดเล่นดูเอานะผมแล้วก็ส่ง quest ตามนี้ก็วิ่งตาม quest นะแล้วก็มีอะไรก็รับไปนะผมตามนี้เลยนะแล้วก็ อันนี้ก็เป็นชุดนะเนี่ยมันจะมีชุดเปลี่ยนด้วยนะผมเนี่ย เห็นไหม เราจะมีอะไรปลดล็อกมันจะมีบอกอยู่นะว่าปลดล็อกใช้อะไรในตรงนี้นะผมเห็นไหม มันไม่ใช่ว่าแค่มีตัวละครตัวพระเอกตัวเดียวนะผมเนาะ ก็ยังไงก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะสำหรับเกมนี้ผมว่าสนุกดีนะเดี๋ยวรอ เปิดจริงๆแล้วนะฮะแล้วค่อยมาเล่นจริงจังกันอยู่นะว่าเกมมันสนุกดีนะครับผมยังไงก็ฝากช่อง mtogame ด้วยยังไงก็ขอให้เพื่อนๆเล่นเกมให้สนุกขอบคุณด้วยที่ดูคลิปจนจบแล้วก็คนที่ไม่ข้ามโฆษณาก็ขอบคุณมากด้วยนะฮะยังไงก็ มีอะไรก็ยินดีรับใช้ทุกคลิปนั่นแหละเดี๋ยวผมจะพยายาม อันนี้โหลดใน Play Store ไทยได้เลยนะครับผมแล้วก็พิมพ์ชื่อเกมไปแล้วก็โหลดได้เลยแล้วก็ ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะฮะ M2 Game นะฮะกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะยังไงก็เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ
Funny how the tables turned. Didn't think I'd go this far.